สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะในช่วงหวยลาวพัฒนานะคะวันนี้ก็จะมาบอกแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 14 มกราคมนะคะ ส่วนของวันที่ 12 มกรานะคะที่ทางช่องให้ไปก็ 02 นะคะนะ ก็เจาะให้ 6 หางนะคะก็ออกกันที่ 2099 นะคะเข้ากันไปที่ 02 ตัวกลับนะคะนะ ก็เดี๋ยวแม่จะวางคลิปย้อนหลังของวันที่ 12 ไว้ท้ายคลิปตัวนี้นะคะ ทุกท่านสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะนะ ก็ แม่เขียนไว้และแม่วางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เนาะเลยไม่ได้มาให้ดูนะคะนะ ก็เดี๋ยววางคลิปย้อนหลังไว้ให้ดูนะคะนะว่าของงวดที่ผ่านมานะคะเข้ากันไปที่ 2002 นะคะนะ ก็ วันนี้นะคะแนวทางของวันที่ 14 มกรานะคะ ก็เป็น4ตัวตัดเล่นเหมือนเดิมนะคะนะวันนี้ก็ได้ที่ 8 6 5 5 นะคะ ตัวนี้เป็น4ตัวตัดเล่นนะคะก็สามารถจับ4ตัวได้ด้วยนะคะนะ เล่น4ตัวได้ด้วยนะคะ4ตัวตัดเล่นก็ตัด2ตัด3ตัวนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ตัดไว้ให้นะคะนะ ก็จะมี 8 6 8 6 นะคะ 85 56 นะคะ 55 ตัวนี้ฝากไว้นะคะ 33 46 นะคะ วันนี้จะให้เยอะนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเบิ้ลเนาะมันมีตัวเบิ้ลอยู่ด้วยนะคะ กันนะคะ 63 43 นะคะเพราะมันมีตัวเบิ้ลอยู่ด้วยเราก็เลยต้อง มีตัวกันไว้ให้นะคะนะ ตัวนี้กันนะคะ แล้ว3ตัวนะคะ3ตัวก็จะมี 865 กัน 9 กับ 6 ด้วยนะคะ 655 ก็ เวลาเล่นนะคะก็ 885 อย่างนี้ 5 855 588 แบบนี้ด้วยนะคะนะ แล้วก็ 665 556 นะคะ 865 กัน 9 ด้วยนะคะนะ กันกลับหัวด้วยนะ กัน 6 กับ 9 นะคะนะ 3 ตัวก็จะมี แค่นี้นะคะ วันศุกร์เนาะใช่ไหมคะ รอบต่อไปออกวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็ กำลังวันอยู่ที่กำลังเลขอยู่ที่ 5 กับ 6 นะคะ พอดีเลยนะคะ ชนกำลังเลขเลยนะคะนะ ค่ะก็แนวทางของลาวพัฒนาก็จะมีแค่นี้นะคะ 4 ตัวตัดเล่น ลองติด 4 ตัวไว้ด้วย แล้วก็ 3 ตัว แล้วก็กันกลับหัวด้วยนะคะ กันระหว่าง 9 กับ 6 นะคะนะ ก็ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกับทางช่องทุกๆท่านนะคะนะ ก็ สูตรที่ทางแม่ให้สูตรที่ทางช่องให้ไปก็ เป็นแค่สูตรคำนวณนะคะนะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะนะ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ สูตรนี้ก็ มีงวดวันที่ เดี๋ยวนะคะ งวดวันที่ 7 นะคะ เข้า 3 ตัวนะ แต่แม่ไม่ได้วางนะคะ วันที่ 10 หลุดนะคะ แล้ววันที่ 12 เข้า 2 ตัวนะคะนะ ก็ สูตรนี้ก็น่าจับตาดูนะคะนะ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ